ผมเป็นนักท่องเที่ยวมือสมัครเล่นที่กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์การใช้ชีวิตในสถานที่ที่ห่างไกลผู้คน ความเจริญ ผมจะพาคุณไปดูกันว่าในสถานที่แต่ละที่นั้นจะมอบประสบการณ์อะไรให้กับผมบ้าง เราอยู่ที่ชลบุรี อยู่ทางตะวันออกของภาคกลาง อยู่ห่างจากตัวเมืองชลบุรีไป สิบห้า กิโลเมตร
Anyone who does any work with kids knows is because the reason you go for kids is because whatever they learn by the time they're seven, eight, nine years old is pretty well there for the rest of their lives.
น้ำตก ชันตาเถร ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวและเขาชมพู่นะครับ มีพื้นที่ เก้าหมื่น กว่าไร่ อีกทั้งยังเป็นป่าเบญจพรรณที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงอีกด้วยครับ
Statistics that you can research for yourself.
No, I I I know this.
Jim's another
I know this. You use the term. Uh,
น้ำตกแห่งนี้มี ห้า ชั้น ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมจะมีนกเงือก ซึ่งเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว แต่ถ้าต้องมาใช้ชีวิตอยู่กลางป่าแบบนี้สักหนึ่งคืนแล้วก็มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ ผมจะมาลองค้างคืนใช้ชีวิตในป่านี้ เพื่อให้รู้ถึงการใช้ชีวิตในป่าที่อุดมสมบูรณ์ ผู้คนส่วนใหญ่ที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ จะใช้เส้นทางแนวโขดหินนี้นะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าผมใช้เส้นทางนี้เดินไปถึงกลางป่าแล้วก็นั่นจะทำให้ผมสิ้นเปลืองพลังงานเป็นอย่างมากครับ เพราะฉะนั้นผมจะหาทางเดินใหม่เพื่อที่จะประหยัดพลังงาน เพราะว่าผมจะต้องอยู่ในป่าแห่งนี้อีกเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ในช่วงปลายฤดูฝนจะมีน้ำค่อนข้างน้อย น้ำตกวางตัวยาวขึ้นไปทางตะวันออก หินในน้ำตกแห่งนี้เป็นหินแกรนิตขนาดไม่ใหญ่มาก ทำให้สามารถเดินกระโดดตามน้ำตกขึ้นไปได้เรื่อยๆ ดูนี่ ผมพบทางออกแล้วครับ ต้นไม้บริเวณนี้ขึ้นค่อนข้างรก การเดินตามสันเขาดูเป็นเรื่องที่น่าลำบากทีเดียวครับ แต่ก็ดีกว่าการเดินตามโขดหินขึ้นไป การเดินในป่ารกแบบนี้เนี่ย คุณจะต้องมองให้กว้าง และมองให้ทะลุครับ ถ้าคุณมองไม่ทะลุแล้วเนี่ย ระหว่างที่คุณแหวกกิ่งไม้เนี่ย คุณอาจจะเจอสัตว์ร้ายจู่โจมก็เป็นได้ครับ และคุณคงไม่อยากเป็นมื้อค่ำของพวกมันแน่ๆเส้นทางสันเขาคือเส้นทางเล็กๆ ที่สัตว์ป่าและนักเดินป่าใช้เป็นเส้นทางในการขึ้นเขาโดยประหยัดพลังงาน บนทางสันเขานี้มักจะมีต้นไม้พืชพันธุ์ที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินอยู่ตอนนี้เราอยู่บนทางสันเขาแล้วครับและนี่คือทางตัดของสันเขาครับ ทางแบบนี้มักจะทำให้นักเดินป่าหลงทางกันได้ง่ายๆครับ ทางที่ดีคุณควรจะมีเข็มทิศ หยิบเข็มทิศของคุณขึ้นมาครับ เพื่อดูว่าคุณเลือกเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว แต่ถ้าคุณไม่มีเข็มทิศ คุณสามารถดูทิศทางได้ด้วยตัวคุณเองครับ มองข้างบนจะเห็นทิศทางการตกของแดดครับ ทางขวามือของผมจะเป็นทิศตะวันตก ส่วนทางซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันออกครับข้างหน้าเป็นทิศใต้ ส่วนทางที่เราจะขึ้นยอดเขานั้นทางทิศตะวันออกครับ ไปครับ พี่ก่อนครับ ข้างหน้านี่ผมได้ยินเสียงน้ำตกครับ นั่นแสดงว่าเราเดินทางมาถูกแล้วครับ นี่เป็นโอกาสที่ดี เพราะผมจะได้พักดื่มน้ำด้วยครับ การหาน้ำดื่มในป่าที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากครับ ทางน้ำไหลแบบนี้ สามารถใช้เป็นน้ำดื่มได้ดีทีเดียวครับ แต่ถ้าคุณโชคร้ายเจอกับทางน้ำที่ไม่ไหลแล้วก็คุณก็คงต้องทำตามวิธีผม เพื่อที่จะได้น้ำดื่มสะอาดๆครับ
ขุดหลุมบริเวณข้างๆทางน้ำให้มีความลึกประมาณหนึ่งศอก ทิ้งไว้สักพักให้น้ำค่อยๆซึมเข้ามา
น้ำที่ซึมเข้ามาในบริเวณนี้นะครับ สามารถใช้ดื่มได้เลยครับ แต่ว่าเราใช้แค่ผิวน้ำครับ พวกช้างป่าเองก็มีวิธีการหาน้ำแบบเดียวกับผมครับ โดยพวกมันจะขุดหลุมเอาไว้เพื่อรอให้น้ำซึมเข้ามาเป็นน้ำดื่ม แต่ด้วยความปลอดภัยของผมเอง ผมจะเอาน้ำไปต้มก่อนครับ เพื่อฆ่าสิ่งที่มองไม่เห็นที่มากับน้ำ
เคยมีข่าวชายคนหนึ่งได้กินน้ำจากธารน้ำและมีสิ่งแปลกปลอมปนมากับน้ำ แต่หลังจากที่เขากลับบ้านได้สองอาทิตย์ ปรากฏว่ามีปลิงได้ไปเกาะอยู่ภายในลำคอของเขา ตอนนี้ผมมีน้ำแล้ว แต่เราค่อนข้างโชคร้ายที่ฝนตกแบบกระทันหัน ทำให้ผมไม่สามารถหาอาหารได้ในคืนนี้ และในตอนนี้ผมจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้รอดพ้นเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ไปได้
ตอนนี้นะครับฝนกำลังตก เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบสร้างที่พักโดยเร็วครับ ตามมาเลยครับ
การหาสถานที่ในการนอนนั้นสำคัญมาก คุณจะต้องแน่ใจว่าที่ที่คุณนอนนั้นไม่ไปทับกับสัตว์ป่าอื่น พยายามหาที่ที่เป็นพื้นที่โล่ง โปร่ง ไม่มีเศษกิ่งไม้อยู่ด้านบน และไม่ขวางทางน้ำไหล ถ้าคุณคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ นั่นจะทำให้คุณค้างคืนในป่าได้อย่างปลอดภัย
พื้นที่ตรงนี้เหมาะมากเลยครับ เป็นพื้นที่โล่งกว้าง เหมาะแก่การทำที่พักครับ พื้นที่ตรงนี้โอเคเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปหาเชื้อเพลิงมาก่อกองไฟกันดีกว่าครับ
ในตอนกลางคืนอากาศในป่าจะหนาว แมลงและสัตว์ป่าต่างๆอาจจะเข้ามาเล่นงานคุณได้ การก่อกองไฟนั้นสามารถช่วยไล่สัตว์ต่างๆให้ไม่มารบกวนคุณได้
พวกคุณจะเห็นได้ว่าไม้พวกนี้เป็นไม้ที่แห้งนะครับ ไม้พวกนี้เนี่ยเหมาะแก่การทำเชื้อเพลิงไปอย่างยิ่ง แต่การก่อกองไฟเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยคุณได้เสมอไปนะครับ เพราะว่ามีสัตว์ป่าเนี่ยบางชนิดเนี่ย ต้องการร่างกายที่อบอุ่น พวกมันจึงเข้ามาหากองไฟที่คุณก่อครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้คือการเลื่อยไฟครับ
เพราะฝนตกเมื่อสักครู่ทำให้ไม้พวกนี้มีความชื้น ผมจึงต้องเหลากิ่งไม้พวกนี้ให้ง่ายต่อการติดไฟ เหลากิ่งไม้ให้เป็นขี้เลื่อย เพื่อให้เป็นเชื้อเพลิงในการจุด นำไม้แห้งมาประกบกันไว้และมัดให้แน่น
การที่เรานำไม้ประกบกันแบบนี้นะครับ จะทำให้อากาศเนี่ยสามารถไหลผ่านก้อนหิน ไปโดนตัวขี้เลื่อยข้างในได้ครับทำให้เรามีโอกาสจุดติดไฟได้ง่ายขึ้นครับ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องรีบแล้วครับ
การเสียดสีของไม้แห้งจะทำให้เกิดความร้อน และลมจะช่วยพัดทำให้เกิดไฟติดขึ้นมา เป็นทฤษฎีของการเกิดไฟป่าโดยธรรมชาติ
ตอนนี้ผมก็จุดไฟติดแล้วนะครับ ผมรู้สึกได้รับชัยชนะ แต่ว่าตอนนี้ผมหิวแล้วก็หายน้ำมากครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาต้มน้ำกันก่อนดีกว่าครับ
วันนี้ผมมีแค่น้ำเป็นสิ่งที่ใช้ประทังชีวิต ผมจึงต้องรีบนอนเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานไว้ใช้ในวันถัดไป และผมก็คิดถึงเตียงนอนที่บ้านขึ้นมาทันที
ผ่านไปได้ด้วยดีครับหนึ่งคืนที่ผ่านมา ส่วนในขาลงวันนี้คงไม่มีอะไรที่ยากเกินไปครับเพราะเราเคยผ่านกันมาหมดแล้ว แต่ผมจะหาทางลงที่เร็วที่สุดเพราะเราจะได้ออกจากป่านี้กันสักทีครับ
ผมเลือกเดินลงทางน้ำตก นั่นเป็นเรื่องที่ท้าทายและค่อนข้างเสี่ยงอันตราย เพราะทางเดินลงทางน้ำตกนั้นจะทำให้ลื่นได้ง่ายจากตะไคร่ และแล้วอากาศก็ไม่เป็นใจ ฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้ง จึงทำให้ตอนลงจากน้ำตกนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก เพราะต้องคอยกระโดดปีนลุยน้ำตลอดเวลา
ในที่สุดผมก็ออกจากป่านี้ได้สักทีครับ สภาพอากาศตอนนี้ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ มีทั้งฝนตกและน้ำป่า เพราะฉะนั้นผมควรจะต้องออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุดครับ
ประสบการณ์ในป่าเป็นการเดินทางที่ท้าทาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่สถานที่แห่งนี้ต้องการจะบอกผม ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ นั้นสามารถช่วยชีวิตเราได้ในยามจำเป็น